สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหานะคะ ก็ได้เป็นวันฤกษ์ดีนะคะ ที่เราจะทำพิธีเปิดกิจการ สอง กิจการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือกาแฟอันยองเวอร์ชั่นสอง แล้วก็ มี New Car Wash นะคะ เดี๋ยวจะทำพิธีแล้วนะคะ จะทำพิธีทางพราหมณ์ก่อน พอสายๆก็จะเป็นการเลี้ยงเพลพระนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเริ่มตั้งขบวนนะคะ ตามฤกษ์งามยามดีที่ท่านพ่อหมอพราหมณ์ได้แจ้งให้นะคะ
เจ้าของบ้านออกมาดิตัวเล็กอ่ะ
ญาติจากโคราชก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ครับ โอ้เลยไหมโอ้เลยไหม โอ้นะโอ้
ซิดซิดเสก
เหยียบหินเหยียบหินเหยียบหิน ก้อนหินเออทิศที่ดี ชิดชิดเอานำที่เด้งที่เด้งเออ
เหมือนกันทุกคนนะ
เอาสองคน สองคนสองคน
เอง
เออ
อ่าเข้าไปเลย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ เขาถ่ายวิดีโออยู่ว่าตอน โอ้ยอยากไปยืนคู่พี่เขา อ้วนๆน่ะแม่
ใส่แว่นมานี่เนี่ยใส่แว่นมีทำตัวมีประโยชน์อะไรโอ้โหมาหนึ่งเช้า โอ้โห
มาหลายเนี่ยมาหลายไม่ยัง
โอ้ มาเมืองใหม่ทองเมืองนครราชเมืองนครอาจารย์ ปฏิมาอยู่มองนี่ละมองสร้างมองแปลงมองค้ามองขายคนทำธุรกิจว่าจะให้มา ให้เฮ็ด ทำธุรกิจว่องนี้มองนี้ที่มองอยู่สูงจริงเย็น พระเจ้าเป็นว่ามองนี้ละมองที่อุดมสมบูรณ์ทำธุรกิจการค้าขายแต่เงินกำไรทุกวันทุกวันมันมีเว้นเป็นว่าจะให้มาอยู่นี้
อ๋อ เอาหมองอื่นก็มีอยู่ด้วยล่ะเป็นจังไดคือจังไดมาหมองนี้เนาะ
หมองอื่นก็มีอยู่แต่หมองนี้เพิ่นว่าพระเจ้าเพิ่นก่อเป็นดินพระอินทร์เป็นก้อนแม่น้ำนางน้อยเมขลาว่าหมองนี้อุดมสมบูรณ์ทำธุรกิจการค้าขายก็อุดมสมบูรณ์บ่อึดบ่อยากบ่ได้ขาดได้เขินขอก็บ่ได้มาเห็นเข็นก็มานาไก่มิตรใดกับใดมิตรรวยกับรวยแต่แน่จะได้มาโยนี่จะได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นไว้หมองนี้ หมองนี้หมองเฮียนลูกเฮียนหลานเฮียนผู้ขายเราสิมาโย
ว้ายแต่ว่าอยู่หม่องนี้อีหลีน่ะมีหลักฐานมีหยังบ่เนาะว่าสิมาอยู่นี่เนาะ
นี่ตัวหลักฐานพญาแถนเป็นตกแต่งไว้ครบเรียบร้อยเมื่อเสาตัวเท่าปูนปั่นตรงขางตัวเท่าองอาจแป้นกาดตัวเท่าบานเย็นฝาเส้นตัวเท่าสัตว์สืบตรงคือเท่าคำแข็งละแน่งตัวเท่าวอละไม้อกไก่ตัวเท่าบุญห้อมกันล้อมตัวเท่าบุญมาใส่ผ้าตัวเท่าปกป้องยกแล้วงามดีอองตองบุญหมั่นขวนเยินมีแต่ใดกับใดมีแต่มีกับมีเปิดก็อยาก แน่มองเนี่ยเป็นว่าจังสั้น
โอ้ วางสั้นดอกตีแต่มีหลักถงหลักฐานนี่หยังน่ะมีผู้ใดมานำแน่นี่เอาอีหยังเข้ามาแน่เนาะมาค้ำมาคูนนี่เนาะ
โอ้ยมีหลักมีหลายอย่างหลายแนวมีคุณพระพุทธเจ้าก็ได้มาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระ หรือลูกท้องมองลูกกัวก็ได้มาอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างมามัดทุกสิ่งอย่างสิ่งว่าดีว่าเอามานำเอาแต่สิ่งดีมาเอาแต่มองเนี่ย พระบาจังสั้น
เอาเอาคำเอาคูณเอาความลำความรวยมาเนาะ
เออมาทำมาพูดมองเนี่ย
ถ้าเป็นจังสั้นก็เอาตัวแล้วล่ะเข้ามาตัวเข้ามาบ้านมาเข้ามาบ้านมาคำมาคูณตัวบัดนี้มา